สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ 4 ธันวาคม 2558 นะคะ เมื่อวาน Safety Index Future นะคะ S50Z15 มีเห็นการ rebound กลับขึ้นมาได้นะคะ ในช่วงบ่ายบวกไป 3.60 จุดนะคะชำระราคาช่วงเย็นที่ระดับ 858.40 จุด ทั้งนี้ก็มองว่าในส่วนของปัจจัยที่ยังคงต้องตามดูกันต่อก็ยังคงเป็นในเรื่องของการประชุม FOMC นะคะในวันที่ 15-16 นี้นะคะว่าจะเห็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่าแต่ว่า ประเด็นล่าสุดในเรื่องของ การที่ ECB เนี่ย ผลการประชุม ได้สร้างความผิดหวังให้กับ ตลาดก็เป็นแรงกดดันต่อหุ้นในส่วนของตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ยุโรปให้ร่วงลงค่อนข้างแรงนะคะในฝั่งยุโรปเนี่ยร่วงลง 2-3% นะคะส่วนในฝั่งสหรัฐก็ร่วงลงเกือบ 2% นะคะหลังจากที่ประกาศว่าจะลดอัตราดอกเบี้ยเงินฝากลง 0.1% สู่ระดับลด 0.30% นะคะแล้วก็ยืดอายุในส่วนของโครงการเข้าซื้อสินทรัพย์นะคะหรือว่า QE ไปจนถึงเดือนมีนาปี 2560 นะคะแต่ว่าไม่ได้มีการปรับเพิ่มวงเงินเข้าซื้อสินทรัพย์ของแต่ละเดือนนะคะก็ดูจะทำให้นักลงทุนเนี่ยค่อนข้างผิดหวังต่อมาตรการที่ออกมานะคะ เลยเลือกที่จะขายทำกำไรในส่วนของตลาดหุ้นออกมาค่อนข้างแรงนะคะแต่ว่าถ้ามาดูในส่วนของประเด็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของแถลงการของประธานเฟดต่อสภาคองเกรสนะคะก็ ค่อนข้างจะยืนยัน ในเรื่องของสัญญาณการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ว่าน่าจะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ แล้วก็มองในเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยค่อนข้างสดใสนะคะจับตาดูตัวเลขแรงงานสหรัฐคืนนี้นะคะการจ้างงานนอกภาคเกษตรตลาดคาดว่าจะเพิ่มตัวเพิ่มขึ้น 200,000 ตำแหน่งนะคะส่วนอัตราการว่างงานจะทรงตัวที่ระดับ 5% คิดว่าถ้าออกมา ตามดีตามที่คาดหรือว่า ดีกว่าที่คาดการณ์นะคะจะยิ่งเพิ่มความกังวลในเรื่องของการไหลออกของเม็ดเงินลงทุนจากตลาดภูมิภาคเอเชียนะคะจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสำหรับการขึ้นดอกเบี้ยในเดือนนี้ที่จะเกิดขึ้นนะคะส่วนภายในนะคะก็มองว่าแรงเก็งกำไรเรื่องของการประมูลรถไฟฟ้าทางคู่จิระขอนแก่นในวันที่ 8 ธันวาคมนี้เนี่ยน่าจะถูกบดบังจากแรงขายลดความเสี่ยงก่อนที่ตลาดเราจะหยุดยาวในช่วงวันพ่อนะคะก็ ยัง มองว่าในส่วนของนักลงทุนสถาบันแล้วก็ต่างชาติเนี่ยยังไม่น่าจะกลับเข้าซื้อหุ้น ในวันนี้นะคะแนะนำในส่วนของ S50Z15 ที่มีโอกาสลงไปทดสอบระดับ 845 แล้วก็ 840 จุดหลังจากเปิดร่วงลงนะคะก็ให้เปิดสถานะที่ระดับ 857 จุดเราทำกำไร 848 จุดแล้วก็ตัดขาดทุนเหนือระดับ 860 จุดนะคะส่วน CPFZ15 นะคะก็ มองว่าเครื่องมือระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางเนี่ยยังให้ค่าสัญญาณลบอยู่นะคะสถานะ short CPFZ15 ที่เปิดได้ระดับ 20 บาทเราทำกำไร 19.30 ถึง 19.50 ตัดขาดทุนเหนือระดับ 20.40 บาทค่ะสวัสดีค่ะ